โอ้ยโอ้ย นี่กูอยู่ในหนังแอคชั่นเหรอวะเนี่ย ไอสัตว์
อันนึงง
โน้ตก็มันกำลังมานะระวัง แล้วมึงไม่
เพื่อนอะโอ้ไอ้อ้วนมึงไม่ชุบเพื่อนหน่อยเหรอ
มึงไม่เปิดประตูให้กู คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบโปรดใช้วิจารณญาณหากไม่ชอบก็ไม่ต้องดูจบ
โอ้รถส้มคันนึง
จ้ะเบรก เบรกแบบดิฟอะเออเป็นไง สวยงาม
โอ้ยเยี่ยวงไก่ด้วย
ไอ้แล้วไอ้เบอร์นั้นล่ะ
รถเพื่อน
อ๋อมันไปแล้วอ๋อมันมีรถนี่ไอ้เช่นนั้นมีรถไม่เรียกเลย
โอ้ยเฮียเพื่อนให้กูขับ
อุ๊
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> ทีเดียวกันเลย
ทีเดียว
กูก็มันอุ๊บอะไรวะ
โหเพื่อนโง่ไว้
อย่าไปว่าเขาอย่าไปว่าเขา
กูขับ
<laughs> ใช่ ตามไปปอนแล้วกันกูจะไม่กดบูทด้วยกูจะตามแบบตามติด <laughs> กูไม่น่าตามเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโอไปด้วยโอ
ทำไมอะรถมึงขับไม่ได้เหรอ
เอ้ย
เพื่อนขับเลยครับปุ่มค้างครับ
กูช่วยปอนมันอาจจะช่วยได้อยู่ โอเคช่างมัน
ไม่ไม่ ไม่ไหวครับเพื่อน รถไข่คว่ำเหรอเนี่ย
อุ้ย
ของมันป่ะ
น่าจะของเพื่อนนะครับ
ของมันเปล่า
พันเพื่อไง
ของมันเปล่าของไอ้ปอนนี่แหละ ไม่มีใครนำทางให้เลยเหรอ
เออมึงขับตามเส้นขาวแล้ว
เออกูก็ขับตามเส้นขาวอยู่ ไอ้แมปเชี่ยนะมันคือที่มันไม่โล่งนี่ไง
มึงชนเฮี้ยกันนักหนาวะนะ ฮะ
จะตรงนี้ก่อน หาผ้าพันแผลก่อน
เพื่อนชนกูจะล้มอยู่แล้วเนี่ยเฮีย
อ่ะปอนไปอยู่สีส้มทำอะไรวะ
ผ้าพันแผลก่อน ลงไป
ของแต่งน้อยจัง เอาปอนขี่แค่นี้มึงยังชนเนอะ
คิ้วมันจะพัง
โอ้
ไม่คิดว่ามันจะแข็ง
เนี่ยมึงไปคิดอย่างนั้นไง มึงมึงจะจอดได้ยังเออกูก็จะขึ้นนะฮะ บายบายเพื่อน ดีๆนะ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย นี่กูอยู่ในหนังแอคชั่นเหรอวะเนี่ย เลี้ยวเลี้ยวในดิบ รอดอยู่รอดอยู่ มีคนไหมวะ ไอสัตว์
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมันหวาน
ไอสัตว์อุ้ย โอ้โห
คือรถจะพังโอ้
โอ้ย ทำไม ชนแค่นี้รถพังเลยโอ้
โอ้โหแม่ชนอีกแล้วกูเพื่อนด่าพ่อกูแล้วเนี่ย
ถึงจะด่าพ่อกูน่าจะเผาพ่อกู
กูกับไอ้ปอนนะไม่ควรนั่งรถด้วยกัน
อ้าวเฮ้ยเอาขึ้นมา
เจอรถกระบะวะ
ไปไหนอะไปไหนติ๊กดิ หาบ้านเล่นดิ
ไม่รู้
สวัสดีครับ
ขับเข้าไปจ้าเอ๋เลย
A few moments later.
มึงทำอะไรกันอะ
รถทำอะไรอะ
ขึ้นไง
โน้ตมึงทำอะไร
นี่ไงขึ้นได้แล้วอ้วน
มึงไปเต้นโชว์เขาทำไมปอน ชีวิตมึงว่างขนาดนั้นเลยเหรอ กูปิดประตูได้ไหมเนี่ยปิดไม่ได้อีกไอ้โน้ตมันโอ้ย ชีวิตว่างจัด ปอมันเล็งปืนแล้วน่ะ มันจะยิงมึงจริงนะ เสียงปืนมาแล้ว
บ้านข้างหน้ามีคนเนาะ ไม่ใช่บ้านเนี่ยอ้วน
ไอ้ปอนไม่สนเฮียอะไรแล้ว
กลางวงเว้ย
ขึ้นได้แล้วเหรอรถหลังคา
ขึ้นได้
มันขึ้นได้ตั้งนานแล้ว
สภาพรถ
กูออกว่าได้
เฮ้ยกูอยากขึ้นบ้านนี้ว่ะบ้านเนี้ยเฟี้ยวเลยอ้วน
มึงโดดไปดิ
บ้านหน้าโดดไม่ถึงเลย
อ๋อ
ลองเลย
กูปิดประตูทุกอย่างเออกูอยู่ในนี้แหละปลอดภัย
เอารถเอารถไปขึ้นเนินดิ ขึ้นเนินตรงเนี้ยอ้วน
จะถอยได้อยู่ไหนเนี่ย
แบบถ้าใครเปิดประตูเข้ามากูยิงถังไอ้นี่ระเบิดเลยอะเอาจริง
เฮ้ยบ้านนี้มีคนเนี่ย เล็งเอาอยู่อ้วนขึ้นบ้านนี้ดีแล้วมึงอะ
เอาเหี้ยรถน้ำมันหมด
เอ้า
อยู่คนเดียวนะอ้วน
มาเดี๋ยวกูเติมให้
เออเอามาดิ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ สองตัวสองตัวบ้านนะ
เป็นการเติมน้ำมันที่เอ่อ
มึงเข้าไปอยู่ในรถทำไม
เป็นการเติมน้ำมันที่แบบ <laughs> มึงก็อ๋อไปเปิดฝาไงเออ
Okay.
ฝาถังมันต้องไปเปิดในนะโอ้โห พวกมึงเนาะ
เอ้ยสองสามตัวบ้านเนี้ย
อืมอืมกูดูความพยายามโอ้ย เฮ้ยรถมันรถมันจะเป็นไรไปอ่ะ
ไม่เป็นไรโอมมาดูนี่
ฮะ
เฮ้ยอย่าขึ้นไปอย่างนั้นไอ้อ้วนมันยิงมาเล็งมา
ผม
ปล่อยขวด
บอกอีกเลย
ปองทำอะไรอ่ะมึงไปเต้นมัน
ไอ้บ้านนี้แล้วมันวิ่งไปบ้านนี้แล้ว
ปอน ชีวิตมึงว่างขนาดนั้นเลยเหรอ กูยังสงสัยกับเมื่อกี้นี่คือเราชนกับรถบอทใช่ไหม แล้วคือมันพังได้ยังไง
โอ้
ไอสัตว์อุ้ย โอ้โห
คือรถจะพังโอม
มึงรถมันเป็นอะไรอ่ะ
ลงมันระเบิดนะโอม
รถแม่งอาละวาดใหญ่เลย มึงไปเหยียบรถขึ้นหลังคากูว่าแม่ยานางแม่งน่าจะไม่พอใจ
น็อกหนึ่ง
โน้ตโน้ตโน้ต
ไปหลังหลังยิง
ลงลงลงทุกคนลง
โอ้โหมา
โอม ชุบหน่อยดิ
ชุบหน่อยดิ
มึงลงมายัง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงแล้ว
กูไม่มีสโมกอ่ะ มันมาแล้ว เพื่อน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 ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่
เร็ว เป็นไปได้
รถบังอยู่รถบังอยู่
Okay.
โดนชาร์จสองฝั่งเลยเย้ย โอ้กูจะตายแล้ววิ่งแล้ว โอ้ยเหี้ยวงเราจริงว่ะ เพื่อนน่ะ
อุ้ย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 โอ้ยโน้ตวิ่งโน้ตวิ่งไปเออ
อันนี้งง
โน้ตก็มันกำลังมานะระวัง แล้วมึงไม่
เพื่อนน่ะโอ้ไอ้อ้วนมึงไม่ชุบเพื่อนหน่อยเหรอ
มึงไม่เปิดประตูให้กู มันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยโน้ตมันอยู่ตรงนู้นมันตรงนู้นนอกหน้าต่างนอกหน้าต่าง ปล่อยกูเลยปล่อยกูเลย
Bye, have a great time.
ผ่านมาหาเราดิ
มันใส่ชุดพราง
ตายหมด
เชียอุ้ย
ตายหมดแล้ว
โอ้ยเฮีย
ปอมาชุบโน้ตหน่อย มัน มีอีกตีหนึ่งมึง
Bye, have a great time.
เออ
ปีที่มาชาร์จเราตายไปแล้ว
ใช่ใช่กำลังมากำลังมา
มียาเลยอ้วน
เดี๋ยวไปแล้ว
โอ้โห
แหม
นอกบ้าน
ชีวิตกู
มันบวกกัน
ได้ชุบได้ชุบได้ชุบได้อ้วน
ได้
ขวามา
วิ่งมาแล้ว
ขวาขวา
ขวามาขวามา
อยากเล่น
Bye, have a great time.
เข้ามาแล้วอ้วน สมกอ้วนสมกเล่นเชื่อกูดิ
มึงซ้ำมันเลย
ไม่ต้องสามแล้วตายแล้ว สมกออกข้างนอกห้องบ้านเลยอ้วน เชื่อกูดิ ไม่มีแล้วมันไปนู้นหมดแล้ว บางหน้าอ้วน ช่วยใช่แล้ว มึงไปเล่นข้างหน้ารถได้ป่ะว่าน่าเล่นได้นะ
โอ้มันมาแล้ว โอ้โหที่สาม
ไม่ได้ยินเสียงวิ่งเลยวะ
มันมันคานมา
ไม่ได้ยินเหรอ
มันกด control
เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ ล้มไปหนึ่ง สองหนึ่ง
เรียบร้อย
หนึ่งหนึ่ง
ชนะแล้วเนี่ย
จบแล้ว
เราได้ที่สามเว้ยที่สามก็ไม่แย่โอ้ยหนูหูเสียงเกม
พวกมึงชนเหี้ยกันนักหนาวะนะ
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> ทีเดียวกันเลย ตามไปปอนแล้วกันกูจะไม่กดบูทด้วยกูจะตามแบบตามติด <laughs> กูไม่น่าตามเลย ไอ้แมปเชี่ยเนี่ยมันคือที่มันไม่โล่งนี่ไง เอาปอนขี่แค่นี้มึงยังชนเนอะ ไอสัตว์อุ้ย โอ้โห
ไม่รถจะพังโอ้
เหี้ย